สวัสดีครับ ฟิตติดฟัน by ยิ้มกว้างออกน้อยได้มากท่ายากไม่เล่น EP 1วันนี้จะมีท่าไหนบ้างนะครับ มาดูกันครับ ไปเลย ดันตัวขึ้น ทีนี้เพิ่มความตึงครับลงมา 1 2 3 หยุดนิดนึงถีบตัว 5 ต่อ 1 ลงมา 1 2 3พอดีนะครับ1นะครับเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ2นะครับกระตุ้นระบบการเผาผลาญได้ดีกว่าท่าซิทอัพนะครับซึ่งมีงานวิจัยออกมาแล้วนะครับ3นะครับเพิ่มสมรรถภาพทางเพศสำหรับท่านผู้ชายครับ
ได้ไหมครับ
Yes!
ตัวขมิบก้นขมิบท้อง10วินาที 1,001 2 3 4 5ขมิบก้นปึ๊บขมิบก้นปึ๊บตามจังหวะติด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 โอ้โหสุดยอดครับกลางลำตัวนะครับกล้ามเนื้อกลุ่มกล้ามเนื้อทั้งมัดในมัดนอกที่อยู่ในแกนกลางลำตัวทั้งหมด8มัดนะครับรวมถึงการขมิบก้นขมิบท้องนะครับจะทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็จะสามารถตั้งสมรรถภาพได้อย่างมีนัยสำคัญครับ รู้สึกตึงตรงไหนบ้างครับ
รู้สึกปวดตูดครับตึ๊ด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 